โอเคก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ อยู่กับผม MKXE Channel กันอีกเช่นเคย <laughs> คลิปก่อนลืมตั้งค่าใหม่ไม่มีเสียงพูดเลย ต้องขออภัยนะที่นี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น รหัสที่ผมเล่นในคลิปก่อนเนาะเออ เป็นรหัสหลักผมเลยเอาง่ายๆตอนนี้ก็อยู่ในแรงแพท อ่าสองพันห้าร้อยกว่าแต้มนะก็ไม่ได้เล่นนะเพิ่งกลับมาเล่นได้ได้ไม่กี่อาทิตย์ไม่ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์จะตั้มเออ โอเคเรามาวันนี้เราก็จะมาในแรงดูเซตนี้นะเซต ไคลอสแล้วก็ อ่า อิงแลนด์แล้วก็ไอวอลแข็ง และทัศยานะครับผมโอเคอย่าพูดพลาดทำเพลงรอไปเลย ลองไปเล่นเลยดีกว่า เจอกันนะครับผม ผมจะไม่ค่อยพูดมากนะครับเพราะจริงจังกับเกมแล้วนะเออ จะพูดแค่บางครั้งนะครับโอเคไปเลย ช่วงนี้ก็ใกล้เข้าหน้าหนาวนะเออ ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองดีนะครับเออจะได้ ไม่เป็นหวัดเหมือนผมนะเออตอนนี้ผมก็เรียบร้อยแล้วเป็นหวัดเรียบร้อยแล้ว เอ แม็กเจ็ด โอ้เอเค คนอยู่ข้างหลัง ได้เราไปหลังที่นี่ <coughs> ถ้ามีเสียงไอก็ต้อง ขออภัยนะนั่นคน เจ็บไหม ไม่น่ามียาแล้วเมื่อกี้น่าจะลงมาใหม่ <coughs> ตัวนึง เน็ตผมไม่ค่อยดีนะเน็ตผมนะ แต่ว่าก็พอได้ได้ ไปไหนวะ
Double kill.
น่าจะบอทนะ เออ <coughs>
Triple kill.
ตัวนี้คนแน่นอน หรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกัน <coughs> อันนี้ก็ได้สามเกมนะคนก็เหลืออยู่ยี่สิบสามคน ตอนนี้แล้วก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆไม่ต้องอะไรมาก เฮ้ยเดี๋ยวไปซื้อสโคปสี่กับกระสุนนี่หน่อย สโคปสี่กับกระสุนเอสอง โอเค น่าจะพออยู่ เราจะไปปนพี่กันนะฮะอืม ปนพี่จะมีคนได้อะไรยิงอยู่นะ อันนี้สำคัญไฟฟ้าเนี่ย <coughs> เนี่ยอันไฟฟ้าเนี่ยมันสำคัญสุดแล้วโอเคข้างหน้าเป็นหนึ่งตัวสอง ได้ยินไหมชิบหายแล้วโอ้โหมาหลายตัวเกินเพื่อนเอ้ยอ๋อไอ้นี่มันก็มาเสีย <coughs> โอเคก็ขึ้นไอ้ไดมอนด์หนึ่งร้อยนะครับผมตั้งมาอย่างนี้บวกสิบแปดสี่สิบห้าถือว่าได้อยู่อืมเมื่อกี้แม่งหลายตัวเกินโอ้โหไม่ไงไม่ทำไม <coughs> โอ้โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Kindness and restraint, turbulence and desire. These are never-ending battles within me.